อันดับที่ เจ็ด ซู ยี่สิบห้า ซึ่งหากคิดถึงเครื่องบินโจมตีแนวหน้าของค่ายสหรัฐก็ต้องนึกถึง Thunderbolt ส่วนรัสเซียก็ต้องตัวนี้เลยนะ ซู ยี่สิบห้า ที่ใช้งานกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถูกส่งออกไปขายให้เกือบ ยี่สิบ ประเทศผู้ใช้งาน ในจำนวนการผลิตมากถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลำ และจุดเด่นของมันคือเป็นเครื่องบินที่หุ้มเกราะมาหนาอย่างมากๆ ห้องนักบินทำจากไทเทเนียมมีความหนาเท่าที่ตัวเลขปรากฏคือ ยี่สิบ มิลลิเมตร ป้องกันกระสุนปืนจากลำกล้องได้ดีที่สุดถึง สามสิบ มิลลิเมตร ก็น่าจะได้ผลจริงๆนะ เห็นในสงครามยูเครนหลายครั้งแล้ว ส่วนเรื่องของอาวุธก็ไม่ธรรมดา มีการติดอาวุธปืนกลคู่ใจอย่าง จี เอส เอส ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่มีอัตราการยิงสูงถึง สามพัน รอบต่อนาทีนะครับผม กระสุนเพลิง กระสุนระเบิดกระจายตัวกระสุนระเบิดแรงสูงอะไรมีครบหมด around the world พร้อมกับจรวดขีปนาวุธความแม่นยำสูงอีกเป็นโหลๆที่สามารถปรับใช้งานกับมันได้ อันรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้สูงสุด แปด ตัน ทำความเร็วได้สูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเครื่องบินโจมตีพวกนี้เนี่ยไม่ได้เร็วอยู่แล้วเป็นทุนเดิม และที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้คนรู้จักมันนั่นคือการใช้งานในสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนในเวลาปัจจุบัน สงครามซีเรีย สงครามอิรัก สงครามดาฟู สงครามนากาโนคาราบัก สงครามอ่าวอิรัก อิหร่าน อัฟกานิสถาน พี่ไปมาหมดแล้ว อันดับที่ แปด ซู ยี่สิบเจ็ด แฟรงเกอร์ ครั้งหนึ่งในการประเมินปี สองพันสิบเก้า นี่ถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีการใช้งานอยู่มากที่สุดอีกลำหนึ่งในโลกเลย แม้จะมีการผลิตขึ้นมาจำนวนเพียงแค่ แปดร้อยสิบ ลำ แต่ทว่าการประจำการในกองทัพต่างๆ และคลังของกองทัพอากาศรัสเซียค่อนข้างเยอะ โดยมันถูกนำเข้ามาใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นครั้งแรกของเครื่องบินรบจากค่าย Sukhoi ที่ปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเป็นเครื่องบินใหม่ยกชุด ดูมีความเรียบหรูมากกว่าเดิมด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์สไตล์เครื่องบินรบยุคใหม่ แล้วก็มีการปฏิวัติเทคโนโลยีต่างๆอย่างมากมาย ทั้งเรื่องของอาวุธและระบบอเวอนิกด้านการบิน มีท่าไม้ตายหลบขีปนาวุธการโจมตีของศัตรูอย่างท่าเบรกงูเห่า ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยยังไม่เห็นบันทึกว่ามีการใช้งานจริงๆเลยนะ แต่ว่าในหนังหลายๆเรื่องเอามาออกบ่อยมากๆ และเป็นจุดเด่นของเครื่องบินทางฝั่งรัสเซียเลย และสิ่งที่ทำให้มันไม่หายไปไหนนั่นคือ ซู ยี่สิบเจ็ด มีการพัฒนาจากค่ายของรัสเซียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหากเราดูๆกันแล้วเนี่ยปัจจุบันการพัฒนาของมันก็ทะลุมาที่ สามสิบ เวอร์ชั่นแล้วเยอะมากๆนะครับผมจำนวนตัวเลขนี้เนี่ย อันดับที่ เก้า สู่ สามสิบ หนึ่งในคอลเลกชันเครื่องบินรบรัสเซียที่ครบครันมากที่สุด ใช้ได้ทั้งการรบแบบสามมิติอากาศพื้นดินและเหนือผิวน้ำ ส่งผลให้มันเป็นเครื่องบินรบในยุคเนชั่นที่ สี่จุดห้า แต่ก็ต้องมีข้อแม้ด้วยว่าต้องอยู่ในรุ่นการพัฒนาสูงสุด เทียบชั้นได้กับยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นหรือดัสโซลาฟาของทางฝรั่งเศสเขา และหลายๆประเทศไว้วางใจให้มันเป็นตัวท็อปประจำกองทัพอากาศ เห็นได้ชัดๆก็อย่างเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียนี้ก็ใช่นะ อันเริ่มเข้ามาเห็นหน้าเห็นตากันครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการผลิตมันขึ้นมาใช้มากกว่า หกร้อยสี่สิบ ลำ เออ นะครับผม เครื่องบินรบรัสเซียยุคใหม่เนี่ย การผลิตไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับฝั่งของสหรัฐ ห่างกันเยอะด้วย แต่แตะหลักพันเนี่ยไม่เห็นเลยนะ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีการกำหนดเป้าหมายใหม่ๆ เรดาร์ฟาสสแกน คลื่นความถี่สูงตอนนั้นเนี่ยอ้างว่าสามารถตรวจจับเป้าหมายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เป้าหมาย เรดาร์หลักมีระยะการค้นหาไกล หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร พร้อมกับเทคโนโลยีทางการรบอีกอย่างมากมาย โดยมันเร่งทำความเร็วได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใครเห็นหน้ารูปร่างมันเพรียวลมแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าผิดคาด มันถือเป็นเครื่องบินรบอีกหนึ่งลำที่มีน้ำหนักสูงมากๆเลยนะครับผมถึง ยี่สิบห้า ตัน แต่ก็ชดเชยมาด้วยการรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้สูงถึง สิบสี่ ตันด้วยเช่นกัน อันดับที่ สิบ ซู สามสิบสาม และมาถึงลำนี้นี่เป็นเครื่องบินรบตัวท็อปของทางฝั่งรัสเซียเลยที่ถูกนำมาใช้ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซีย มีอยู่ชั้นเดียวอย่าง Admiral Kuznetsov มันเริ่มเข้ามาใช้งานในกองทัพเรือรัสเซียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และก่อนหน้านี้รัสเซียก็ปลดประจำการมันออกไปแล้วด้วย แต่ด้วยสงครามกับยูเครนซูสามสิบสาม จึงนำกลับมาประจำการอีกครั้ง แต่ไม่ได้อยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผม และหากดูการผลิตแล้วเนี่ยนี่ถือเป็นเครื่องบินรบรัสเซียยุคใหม่ที่มีการผลิตใช้งานน้อยที่สุดอีกตัวหนึ่งเลย เพียงแค่ ยี่สิบหก ลำเป็นของหายาก โดยมันสามารถรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้สูงสุด สิบสาม ตัน ทำความเร็วได้สูงกว่าตัวดั้งเดิมถึง สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูงเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะ ในเรื่องของความเร็วเนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกไปว่านี่เป็นเครื่องบินที่ประจำการอยู่บนเรือ เรื่องของอาวุธต่อต้านเรือรบนั้นรัสเซียขนลงมาไว้ในเครื่องบินลำนี้ทุกอย่างหมดแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะมีน้อย อันดับ สิบเอ็ด ซู สามสิบสี่ โดยเครื่องบินลำนี้มันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้เป็นอาวุธโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ พูดอย่างนี้เลยนะครับผม คือใช้เจาะทะลุแนวป้องกันข้าศึก เข้าไปทำลายเป้าหมายที่สำคัญสำคัญของศัตรู อย่างเช่นค่ายทหาร คลังอาวุธสนามบิน หรือศูนย์บัญชาการทหารอะไรต่างๆ คือต้องเอาเครื่องบินลำนี้เข้าไปเลย โดยมันใช้เทคโนโลยีการเอาตัวรอดด้วยเครื่องมือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งจากเรดาร์ของเครื่องบินเองที่ส่งคลื่นรบกวนหรือขีปนาวุธสมัยใหม่ต่อต้านเรดาร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะแต่ก็อย่างว่าในสงครามยูเครนนี่ถือเป็นเครื่องบินรบอีกหนึ่งลำที่ถูกยิงตกบ่อยมากๆตัวเลขในปัจจุบันนี้คือ ยี่สิบ ลำแล้วนะเยอะมากๆนะครับผมสำหรับการสูญเสียในหนึ่งสงครามโดยมันมีศักยภาพรองรับน้ำหนักเครื่องบินได้สูงสุด ยี่สิบสาม ตันเลยนะนี่แหละนะเครื่องบินทิ้งระเบิดและโจมตีทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เป็นเครื่องบินที่มีเฉพาะกองทัพรัสเซียเท่านั้นที่ใช้งานอยู่ด้วยไม่มีการส่งออกไปขาย อันดับที่ สิบสอง ซู สามสิบห้า และนี่ถือเป็นตัวจริงของเครื่องบินรบรัสเซียที่เรียกว่าเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในยุคเจเนอเรชันที่ สี่จุดห้า บางคนเขาก็เรียกว่านี่เป็นเครื่องบินที่แก้ขัดของทางรัสเซียระหว่างที่รอเครื่องบินยุคเจเนอเรชันที่ ห้า มันเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานเทคโนโลยียุคเก่าและยุคใหม่เอาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ชุดเคลือบสีที่ช่วยลดการสะท้อนกลับของเรดาร์ระบบเรดาร์การตรวจจับที่มีระยะสแกนไกลสูงสุดกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร โอ้โห นี่ระยะพอๆกับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าซับของกองทัพไทยเลยนะ เทคโนโลยีเหล่านี้ก็มีอยู่ในซู ห้าสิบเจ็ด ด้วยเช่นกัน โดยมันเข้ามาประจำการในกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันถูกผลิตออกมาใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำแล้ว แล้วก็มีจีนด้วยนะที่ใช้งานอยู่เหมือนกัน โดยมันสามารถรองรับน้ำบรรทุกได้สูงสุด สิบห้า ตันในการบินหนึ่งรอบ และเร่งทำความเร็วเครื่องได้ที่ระดับสูงสุด สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูงเลยทีเดียว อันดับที่ สิบสาม อันดับสุดท้าย สู่ ห้าสิบเจ็ด โอ้โห แล้วมาถึงเครื่องบินลำนี้ต้องบอกเลยว่านี่เป็นการก้าวข้ามเครื่องบินรบจากยุคดั้งเดิมของบริษัท Sukhoi เลย มันเป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ของรัสเซีย เป็นเครื่องบินล่องหนตกจับได้ยาก และทันสมัยที่สุดจากค่ายของรัสเซียณเวลานี้ มั่นใจได้ทั้งรูปร่างการออกแบบวัสดุการนำมาก่อสร้างเครื่องบินสีเคลือบตัวเครื่อง เรียกได้เลยว่าทุกอย่างจะดูดซับการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้ดี เท่าที่ไม่เคยมีเครื่องบินตัวไหนมีมาก่อน แต่อย่าอวยจนเกินเหตุ มันยังไม่เคยถูกใช้ในสงครามเลยนะครับผมรอเข้าประจำการกันสักนิดนึง เพราะตอนนี้คิดว่ากำลังอยู่ในช่วงของการผลิตแหละนะ แม้จะมีข่าวไม่ดีว่าขาดแคลนวัสดุตามที่สื่อต่างชาติรายงานไว้ หากเป็นข้อเท็จจริงก็ต้องรอกันไปอีกหลายชาติ แต่ถ้าไม่จริงก็คิดว่าคงจะไม่นาน เพราะรัสเซียเนี่ยมีการสั่งซื้อล็อตแรกไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว นี่จะครบ สาม ปีอีกไม่นาน โดยศักยภาพตามที่รัสเซียได้กล่าวไว้มาทำความเร็วของตัวเครื่องได้สูงถึง สองพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากเป็นจริงนะครับผมความเร็วขนาดนี้เนี่ยมันจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในเครื่องบินรบที่เร็วที่สุดในโลกทันที และหากเปรียบเทียบใน segment เดียวกัน ยุค generation ที่ ห้า มันจะเร็วที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งอีกด้วย เพราะสหรัฐ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเร่งทำความเร็วได้สูงสุดเพียงแค่ หนึ่งพั พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว และมันรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดถึง สิบเจ็ด ตัน ส่วนในเรื่องของการหยิบจับอาวุธนั้นคาดว่าอาวุธคงจะใช้ไม่ได้เยอะเหมือนเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า เพราะอาวุธจำนวนมากมันต้องมีขนาดเล็กลง เพื่อถูกเก็บไว้ในช่องบรรจุใต้ท้องเครื่องเหมือนกับเครื่องบินยุคเจเนอเรชันที่ห้าทั่วไป หากต้องการใช้เทคโนโลยีล่องหนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ก็ต้องมีขนาดเหมาะสมกับช่องเก็บอาวุธด้วย และนี่คือประวัติศาสตร์ทั้ง สิบสอง เครื่องบินรบ ต้นกำเนิดผลผลิตจากบริษัท Sukhoi บริษัทอันดับหนึ่งทางด้านการบินของรัสเซีย นับอดีตมาตั้งแต่จนถึงปัจจุบัน ส่วนซู เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวจะขอเป็นทำ อี พี แยกไปแล้วกันเนาะ เพราะก็อย่างที่เราบอกไปว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา ยังไม่ได้มีคำสั่งซื้อขอไม่เอามาปนกับ อี พี นี้แล้วกัน และใครคิดว่าบริษัท Sukhoi ของรัสเซียผลิตเครื่องบินรบเป็นยังไงบ้าง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะ ส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
And I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs>